เรื่องจริง NightLife ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า อ่ะแต่พอได้มาเป็น BNK คุณผู้ชมครับ วงเนี่ยก็โด่งดังมาก ซึ่งผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับ BNK บ่อยมาก คุกกี้เสี่ยงทาย ร้องกันเป็นทั้งประเทศ ตอนนั้นน่ะเรียนด้วยทำงานด้วย
ค่ะ
ซ้อมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้ drop เรียน
มันมีเหตุการณ์ <laughs> คือนะตอนก่อนที่เราจะมีคุกกี้เสียงทายเรามีเพลงอื่นมาก่อนค่ะ
อ่ะ ว่ามา
ออกมาประมาณ3เพลง
แต่ดังสุดคือคุกกี้เสี่ยงทายใช่
ใช่คืออยู่ๆคนจะเริ่มมารู้จักเราตอนคุกกี้เสียงทาย แล้วหนูรู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันทำให้เราไม่ทันตั้งตัวเลย ทุกอย่างมันเข้ามาเร็วมาก เร็วมาก ออกงาน ออกงาน มีตารางงานออกมาไป ไป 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 ไปอย่างเดียวเลย หนูรู้สึกว่ามันเหมือนต้องปรับตัวมากๆ ณ ตอนนั้น BNK เราอ่ะ โดนแรงมาก หลายๆอย่างที่เป็นคอมเมนต์เข้ามา เราก็ต้องรับเข้ามาทั้งๆที่เราแบบไม่รู้ว่า เอ้ย เราไม่ได้ตั้งใจนะ หรือบางทีเราทำอันนี้ออกไป เราไม่ได้คิดเลยว่าผลมันจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้น7 วันเรียนวันไหน
คือหลังจากคุกกี้ดังอ่ะ มันออกงานเยอะ เราอ่ะหยุดเรียนค่อนข้างเยอะมาก แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะ หนูอ่ะตื่นเช้าหนูอยู่หอรัชดา หนูนั่งรถไปเรียนลาดกระบัง แล้วก็กลับมาซ้อมที่รัชดา
ครับ
คือวนเวียนอยู่แบบนี้ค่ะ จนคุกกี้ดังปุ๊บก็หนักมาการทำงาน แล้วก็เริ่มหยุดเรียนเยอะ หยุดเรียนเยอะจน drop ในที่สุด
เข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วได้กลับเรียนไหม
drop ปุ๊บกลับไปเรียนในช่วงที่ว่าง สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่า เอาจริงหนูอะเริ่มประมาณปี2ปี3แล้วนะ ก่อนที่หนูจะย้ายมหาลัยค่ะ สุดท้ายก็ได้ย้ายมหาลัย
ย้ายมาอยู่ที่
ม.กรุงเทพค่ะเข้าสายแบบนิเทศ
อ๋อโอเค ต้องบอกงี้นะครับว่า ช่างทำผมพี่อ่ะพี่จะมีของพี่ส่วนตัว
ค่ะ
ก็จะมีบางวันที่เขาบอกว่าพี่พีเคนี้ไม่เจอนะ ต้องไปทำผมให้น้องๆ BNK48 เขาจะถ่าย MV อะไรกัน2 วัน อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็เยอะๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเขาก็บอกว่าโอ้ยพีเคเหนื่อยมากเลยอ่ะแล้วพี่ยังคิดดูว่า แล้วถ้าช่างผมมาบ่นว่าเหนื่อยมากและน้องๆที่ต้องไปยืนกลางแดดถ่าย MV อย่างเงี้ย โหดไหม
โหดมาก เอาจริงทุก MV ของหนู หนูคุยกันกับเพื่อนใน BNK ตลอดว่าใน MV อะไม่สวยเลยเราจะรู้สึกไม่สวย
อ้าว
หมายถึงว่าสวยด้วยหน้าสวยด้วยผม แต่ว่าด้วย energy เราอะค่ะ เรารีบอะ เหมือนยิ่งถ้าถ่ายกลางแจ้งอะ
อ๋อ
เราต้องแต่งหน้ากันแบบร้อนๆ แบบคือความแบบมันจะไม่สวยเท่าแบบแต่งงานเพื่อออกงานอย่างนี้ เวลาถ่าย MV มันจะสมบุกสมบันมาก แล้วเราชอบถ่ายแบบนอกสถานที่
ใช่แต่เราก็ผ่านมาได้
ค่ะ
ไม่ต้องไปถามแม่นะแต่ณวันนี้พ่อแม่เราภูมิใจกับเราขนาดไหน
ค่ะ เขาอะเป็นคนไม่ค่อยพูดเลยค่ะ เวลาแบบ BNK มีคอนเสิร์ต หนูอะจะแบบอยากให้เขาไปตลอด เพราะหนูรู้สึกว่าหนูอยากให้เขาเห็นหนูได้เต้น หนูจะถามเขาว่าโอเคไหมวันนี้มาดูแบบสนุกไหม เขาก็จะบอกสนุกดีแบบโอเคเลย แต่ถ้าหนูไม่ถามอะ เขาก็แทบจะไม่พูดเลย
อ๋อรู้แล้ว
ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
รู้แล้วว่าหนูได้มาจากไหน
เรียกมาเลยเหรอ
ไม่ต้อง
โอเค
คุณผู้ชมครับจากเด็กที่ไม่เคยเรียนร้องเพลงไม่เคยเรียนเต้นเริ่มฝึกฝนในค่ายแต่ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าคนนี้ที่บอกว่าขี้อายคือขี้อายแบบแม็กซิมัมมาก
มา
มากเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วอะไรทำให้เราก้าวข้ามผ่านมันมาได้จากความอายของเราไปโชว์กับเพื่อน BNK48 บนเวที
คือก่อนที่จะคุกกี้เสียงทายที่หลายๆคนรู้จักเราก็มีการซ้อมทุกวันค่ะแล้วก็จะมีการสอบด้วยมีเพลงแรกนี่แหละที่ปล่อยออกมาแล้วก็เพลงที่2เพลง3คือเขาจะมาใช้ในการสอบทุกครั้งในการคัดเลือก16คนหลัก หนูอะแค่ไปยืนต่อหน้าเขาจะมีครูนั่ง แล้วหนูก็รู้สึกว่ายากมากเขาจะเลือกเด็กไปเพื่อไปให้เต้นให้ดู หนูว่ามือสั่น แบบท่าหนึ่งใช่ไหมคะเครื่องบินกระดาษ คือแบบเรากลัวไปหมดเลยแม้กระทั่งสอบร้องเพลงอ่ะ หนูเป็นคนไม่มั่นใจในการร้องเพลงอยู่แล้วแต่พอยิ่งไปทำปุ๊บ เสียงสั่นมือสั่นคือทุกอย่าง
คุกกี้เสียงไทย
ใช่คือแบบทุกอย่างสั่นไปหมดเลยแต่ว่า มันมีแว็บหนึ่งที่หนูคิดหนูรู้สึกว่าเราอะเปลี่ยนที่ความคิดเราดีที่สุดแว็บหนึ่งที่รู้สึกว่า เฮ้ยเราชอบเต้นนะเว้ยแต่ทำไมแบบไม่กล้าสักทีอะคือมันจะหงุดหงิดตัวเองอะค่ะคือรู้ว่าชอบแต่ว่าพอออกไปข้างหน้าทีไรมือสั่นแต่ว่าพอเปลี่ยนความคิดว่าลองดิเอาไปให้สุดสิ
เออ
แล้วก็ลองเต้น ครูชมว่าแบบเอ้ย ไม่เคยเห็นแบบนี้แบบว่ารู้สึกว่าเราพอเรามีความมั่นใจขึ้นอะเราแบบทุกอย่างมันทำให้มันดีขึ้นไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจไหมตอนคุณครูชม
ภูมิใจมากหนูรู้สึกขอบคุณมากเพราะหนูรู้แหละว่าถ้าเทียบกับแบบคนที่เรียนเต้นมาหนูอะพื้นฐานน้อยมากแต่ว่าหนูรู้สึกว่าเราค่อยๆเริ่มมาอย่างน้อยเราพัฒนานะอย่างเงี้ย
พรสวรรค์ก็ไม่สู้กับพรแสวง
ใช่
อ่ะฝากไปด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเนยเนี่ยเป็นลูกคนเดียวแต่จากการที่มีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกลูกลิงเกาะแม่อยู่ตลอดเวลาแล้วต้องไปอยู่กับ
ค่ะ
BNK ซึ่งเหมือนกับโรงเรียนหญิงล้วน
ค่ะ
ต่างกันเยอะไหม
ต่างคืออย่างที่บอกว่าหนูเป็นคนเข้าหาคนไม่เก่งเป็นคนแบบ ยิ้มๆอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเข้าไปปุ๊บสิ่งแรกเลยแม่ไปส่งหนูที่ซ้อมเต้นวันแรกที่ต้องไปเจอเพื่อนวันแรกเลยแม่ไปส่งแม่นั่งรออยู่ที่หน้าห้องซ้อมเต้นเราก็เข้าไปแบบอย่างนี้แต่ว่าเราก็จะมีเพื่อนที่เราแบบทำความรู้จักกันแบบสักคนหนึ่งที่เป็นเสาหลักของเรานั่นคือน้ำหนึ่งค่ะน้ำหนึ่งเพราะเราอยู่หอด้วยกันด้วยแล้วเหมือนพอเข้าไปรอบแรกอ่ะเขาจะให้แนะนำตัวเหมือนแบบละลายพฤติกรรมกันแล้วก็ให้เต้นให้เต้นให้เต้นแล้วก็ให้แนะนำตัวหนูรู้สึกว่าสิ่งนั้นอะแค่การแนะนำตัวสวัสดีค่ะเนยค่ะแล้วก็เต้นอะเป็นสิ่งที่หนูแบบทำยากที่สุดในชีวิตเลย
นั่นคือ โอเค
แล้วพอเข้ามาใช่ไหมคะเราอะรู้สึกว่า พอมันเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยอะ ความผู้หญิงจะมีความละเอียดอ่อนมันจะมีความคิดเอ้ยอย่างงู้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบเกรงในการเข้ากับเพื่อนด้วยแรกๆแต่พออยู่ไปเรื่อยๆอะอย่างที่บอกว่าหนูมีกลุ่มชาลาลาย คนที่อายุแบบไล่ๆเลี่ยกันอะไรเงี้ยเราแบบซ้อมเสร็จเราไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เลย การอยู่ในวงเลยง่ายขึ้นพอเราเริ่มมีเพื่อนเป็นกลุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงน้ำหนึ่ง
ค่ะ
เขาเป็นคนยังไง
เขาเป็นคนหนูรู้สึกว่าเราเป็นคนคล้ายๆกัน
อืม
เราเป็นคนคิดอะไรเหมือนกัน อย่างหนูอะได้ทำงานร่วมกันบ่อยใช่ไหมคะ มันมีเหตุการณ์หนึ่ง นั่งมองหน้ากันคุยกันสักพักก็ร้องไห้ใส่กันบ่อยมาก เพราะว่าเราอะคิดอะไรเหมือนกันว่าไม่อยากให้แบบนี้มันปรับเป็นแบบนี้นะ หรือแบบไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย
อืม
เรารู้สึกเหมือนกันแต่
งั้นแสดงว่าถ้ามีปัญหาอะไร น้ำหนึ่งจะเป็นคนแรกที่เราเข้าหา
เอาจริงๆเลยเราเป็นคนน้ำหนึ่งอะเป็นคนที่พูดน้อยกว่าหนูอีกหมายถึงว่าเป็นคนนิ่ง
มีพูดน้อยกันหนูอีกเหรอ
<laughs> เป็นคนนิ่งกว่าหนู แต่เขาว่าจะเป็นคนที่แบบให้กำลังใจเราในแบบของเขา
อืม
สมมุติว่าเรารู้สึกเรากลัวเขาจะรู้แล้วว่าเรากลัวเขาจะบางทีเขาเดินมาแบบ
จับมือ
จับหรือว่าให้เรารู้ว่าเป็นวิธีแสดงแบบ ความห่วงใยในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจ I'm okay you okay ไหมอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วอย่างนี้เราเดียวกับคอมเมนต์แย่ๆยังไง
ณตอนครั้งแรก
เราดูไหมหรือเราลบ
ดู
เหรอ
หนูเป็นคนแบบ ดูตลอดหนูไม่มีแบบคือสมัครสมมติ Twitter ใช่ไหมคะสมัครเพื่อไม่เล่นเล่นไม่เป็นด้วยแต่ว่า
อืม
search เนย BNK48 เพื่อดูความเคลื่อนไหวว่าวันนี้เราไปเต้นเป็นไงบ้างเขาจะมีคลิปถ่ายแล้วก็เช็คหรือว่าวันนี้คนพูดถึงเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่เห็นอะณตอนนั้นอะทำใจยาก
อืมอืม ยาก
เพราะว่าอย่างที่บอกหนูเป็นคนแคร์กับทุกอย่างเลยเว้ยเราทำให้เขาแบบไม่โอเคเหรอแล้วเราแบบโทษตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เป็นช่วงที่แบบนอยแล้วก็อึมครึมไปเลยอย่างตอนที่หนูมีโอกาสได้เป็น center เดี่ยวครั้งแรกใช่ไหมคะ หนูอะเป็นคนกดดันตัวเองมากๆเลยกลัวแบบกลัวคอมเมนต์กลัวทุกอย่างแบบถ้าเราพูดไปออกสื่อปุ๊บเราจะเป็นตัวหลักในการพูดแล้วเราพูดไม่เก่งหรือแบบพอเราอยู่ตรงกลางปุ๊บ
อืม
เราจะต้องทำยังไงให้เขาแบบให้มันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยเรากดดันที่ตัวเองทั้งๆที่เราลืมไปเลยว่าเราอยู่กับเพื่อนนะ
อืม ใช่
เราอยู่กันเป็นวงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ณตอนนั้นเนี่ยค่ะครั้งแรกอะหนูเลยกดดันตัวเองมากพอตอนนั้นอะแฟนคลับบอกเลยว่าหนูผอมลงหนูซูบความเครียดมันมา
กินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันแบบความเครียดมันมาหมดเลยแล้วทำให้แบบ ช่วงที่เราเป็น center แทนที่เราจะเป็นช่วงที่เราเฉิดฉายที่สุดกลับกลายเป็นช่วงที่หนูอะ
อืม
ห่อเหี่ยวนิดนึง
ถ้ามองย้อนกลับไปได้
ค่ะ
สมมุติเราสามารถกลับไปบอกตัวเองได้ตอนที่เราออดิชั่นเนี่ยอยากจะบอกอะไรตัวเองตอนนั้น
ค่ะ หนูจะบอกว่าขอบคุณมากที่กล้าตัดสินใจเข้ามา
อืม
BNK เปลี่ยนชีวิตหนูทุกอย่างเลยค่ะถ้าสมมติหนูไม่ได้สมัครเข้ามาหนูก็คงคิดว่าหนูไม่น่าจะไปขวนขวายในการแบบ เข้ามาเองอะเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยกล้าคุยกับคนด้วยอะไรเงี้ยคือพอเข้ามา BNK หนูมีโอกาสได้ทำหลายๆอย่างมากๆเลยแล้วก็ทำให้รู้ว่ามีความสุขจังที่ได้อยู่ณตรงนี้มีความสุขจังที่มีโอกาสได้เจอแฟนคลับแฟนคลับใน
อืม
BNK อะ เขาให้เราเยอะมากๆเลยค่ะทั้งกำลังใจทั้งแรงสนับสนุนทุกๆอย่างแค่อยากให้น้องที่ตัวเองเชียร์มีโอกาสได้ขึ้นไปแบบมีโอกาสเข้ามาเยอะๆหนูเลยรู้สึกว่าโหทำไมเขาถึงรักเราได้มากขนาดนี้นะทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นญาติอะไรกับเขาแต่ความผูกพัน
อืม อืม
อาจจะด้วยวิถีชีวิตใน BNK ที่ เขาได้มาดูเราเต้นตั้งแต่วันแรกๆที่เรายังเต้นไม่ดีเราไม่ดีแบบมาจับมือได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมันเลยเป็นความผูกพันระหว่างหนูกับเขามากๆตอนที่หนูจะตัดสินใจในการออกจาก BNK อ่ะเขาคือ เหตุผลหลักเลยที่หนูตัดสินใจยากมาก
อืม
เพราะหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่อยากจากเขาหนูยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตไปเรื่อย
อ่ะแล้วทุกวันนี้พอเราออกอิสระเรายังคุยกับ
ๆค่ะ
กลุ่มแฟนคลับเราอยู่ไหม
มีบ้างแบบพอออกมาปุ๊บก็คุยกับเพื่อนเลยออนตาหวานก่อนที่มาอยู่ด้วยกันจัดงานกันเถอะที่แบบจัดงานเล็กๆที่แบบอยากให้ของขวัญแฟนคลับแบบทำคุกกี้ขนม
อืม อืมอืม
แล้วก็จัดเล็กๆแบบให้เขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบอยากเจออยากพูดคุยไม่อยากหายไป
อืม
อืม
สำหรับเนยนะครับในวันวานที่ความจริงเนี่ยจะเป็นการตั้งใจเรียนทำงานต่อในสายวิทย์กับความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินเนี่ยเนยผ่านมันมาจนถึงตรงเนี้ยณตอนเนี้ยบางคนเนี่ย เขาอาจจะเป็นเหมือนกันเลยนะ
ค่ะ
ชีวิตจริงกับความฝันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอยากจะแนะนำทางบ้านว่าอะไร
อืมๆ พอบอกให้แนะนำอะ หนูอะไม่กล้าแนะนำเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแต่ละคนมีปัจจัยไม่เหมือนกัน
อืม
หนูอาจจะ โชคดีหรือเป็นจังหวะของหนูที่อะลองมาตรงนี้ได้แต่ว่าบางคนอาจจะมีปัจจัยที่เขาอาจจะยากกว่าเราหรือง่ายกว่าเราก็แล้วแต่หนูอาจจะแนะนำไม่ได้ว่าต้องทำแบบนี้สิถึงจะเป็นแบบนี้แต่ว่าก็ขอให้แบบเรื่องของเราเป็นกำลังใจให้กับทุกคนละกันแล้วก็อาจจะประสบการณ์ของหนูอาจจะไปคล้ายคลึงกับใครก็ถือว่าเป็นแนวทางให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้แล้วก็หนูรู้สึกว่าหลายๆอย่างเปลี่ยนที่ความคิดของเราน่าจะง่ายสุดอย่างหนูเป็นคนไม่กล้าแต่ณอึดใจหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเราต้องกล้านะหรือแบบ ชีวิตเราอะเกิดมาครั้งหนึ่งหนูเป็นคนชอบคิดถึงเรื่องความตายด้วยแบบเกิดมาครั้งหนึ่งอะไม่รู้ว่าจะ
จะตายเมื่อไหร่
ตายเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะไม่ได้ลองทำในสิ่งที่อยากทำสักครั้งเหรอ
อืม
หนูไม่รู้หรอกว่าทางที่หนูเลือกอะจะถูกหรือไม่ถูกมันจะเข้ากับหนูไหมแต่ว่าถ้าหนูได้ลองแล้วอย่างน้อยเราไม่เสียใจทีหลังเราได้ลองแล้วทางนี้ไม่เหมาะก็ไปอีกทางหนึ่งถ้าทางนี้เหมาะก็ถือเป็นโชคดีและโอกาสของเราไปนะคะ
อืม อืม ช่วงท้ายๆของเรานี้นะครับเนยช่วยแชร์แต่ละ moment ให้พี่ฟังหน่อยเรื่องแรก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จริงหรือเปล่าทีมงานบอกว่าเนยไม่ค่อยญาติดีกับเหล่าอาหารประเภทผัก
อืมๆๆๆ
อะไรอ่ะเออ
ผักทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าณตอนนี้กินได้เยอะขึ้นแล้วด้วยความแบบพออยู่
อืม
BNK มีคอนเทนต์ต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้แฟนคลับเห็นว่าเราพัฒนา
อืม
หนูก็ลองกินผักนู่นกินผักนี่
แสดงว่าตอนเด็กไม่กินเลย
ไม่กินเลยค่ะคือแบบเขี่ยอย่างแบบแม่แอบซ่อนไว้ในข้าว
<laughs>
หนูคายนะตรงนั้นเลยหนูแบบไม่เปิดใจ
เอออ่ะถ้าอย่างนั้นเอา moment ที่รู้สึกว่าทุกครั้งที่เรา ย้อนกลับไปในความทรงจำทำให้เรายิ้มได้ตอนอยู่เพื่อนๆกับ
ค่ะ
BNK
ตอนขึ้นคอนเสิร์ต พวกคอนเสิร์ตต่างๆ
ครั้ง อืม
ทุกอย่างเลยหนูเป็นคนชอบเต้นใช่ไหมคะแล้วหนูรู้สึกว่าการได้เต้นกับเพื่อน
อืม
มันเป็น energy ที่ดีอะเราอะพอเราทำงานด้วยกันมาเรื่อยๆเราไม่ต้องบิ้วกันเลยว่า
อืม
เต้นแรงๆนะ สดใสนะเต็มที่นะทุกคนแบบพอมันเริ่มโตมันจะมีความอยู่กับตัวเองเยอะใช่ไหมคะยิ่งปีหลังๆอะ เด็กรุ่นหนึ่งอะที่มันอยู่กันมานาน5-6ปีอะมันจะแบบก็คือมีโลกส่วนตัวของตัวเองแต่ว่าพอมาเต้นรวมกันหรือแบบพอเปิดเพลงปุ๊บทุกคนใส่ energy แบบ
อืม
เท่ากันแล้วก็แบบไปด้วยกัน หนูรู้สึกว่าพอมันการทำงานที่มันอยู่ด้วยกันมานานอ่ะมันทำให้สื่อถึงกันได้ถึงแม้ไม่ต้องบอก
จริง จริงเคยได้รับคำชมจากใครก็ได้นะใครก็ได้เลยแล้วมันยังประทับใจถึงวันนี้ไหม
คือถ้าอินจริงๆเลยอ่ะหนูรู้สึกกับแฟนคลับ
อืม
มากด้วยความที่เขาเห็นหนูตั้งแต่ตอนเล็กๆที่แบบไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเลยค่ะเขาให้กำลังใจมาเรื่อยๆเราทำดีไม่ดีเขาก็ปลอบเราหรือว่าแบบให้กำลังใจมาเรื่อยๆในถึงวันที่หนูทำโอเคแล้วเขารู้สึกภูมิใจกับหนูเขาแค่บอกว่า
อืม
พี่ภูมิใจในตัวเรามากหนูรู้สึกมีความสุขมากแล้วหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูตั้งใจอ่ะมันโอเคแล้วเพราะว่าหนูตั้งใจเต้นเพราะอยากให้คนข้างล่างมีความสุขหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูตั้งใจทำมามันสำเร็จแล้ว
อืม อืมเล่าให้พี่ฟังถึงความน่ารักของแฟนคลับสักหน่อยที
ค่ะ เขาเป็นคนที่ พี่พีเครู้จักงาน General Election ไหมคะ
รู้
คือมันเป็นการที่สนับสนุนเราแบบถ้าพูดตรงๆใช้เงิน
อืม
ที่สูงมากในการให้เราได้มีโอกาสเป็นพื้นที่ในเซมบัสึ
ใช่
หนูอะเคยพูดใน speech ของหนูว่า พ่อแม่ก็พูดกับหนูว่าทำไมเขาถึงรักลูกเราได้มากขนาดนี้หนูก็คิดในใจตลอดว่าทำไมเขาถึงรักหนูได้มากขนาดนี้ทั้งๆที่หนูไม่ใช่เป็นคนที่พรสวรรค์สูงไม่ได้เป็นคนที่เก่งอะไรสักอย่างหนูเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนแบบ งองแงงของหนูไป <laughs> แต่ทุกครั้งที่หนูแบบทำอะไรหนูตั้งใจทำให้เขาจริงๆอันนี้อยากให้เขารู้ แล้วหนูรู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาให้หนูมาเขาเป็นแรงสำคัญเลยที่ทำให้หนูอยู่ใน BNK ได้ถึง6ปีจนหมดสัญญา
อืม
เขาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้หนูสู้มาเรื่อยๆไม่ว่าหนูจะแบบเสียใจร้องไห้ดีใจเขาอยู่ในทุกโมเมนต์ของหนูเลยค่ะ
ดีใจด้วยอ่ะหวังว่าแฟนคลับนะคงจะได้เห็นนะครับและได้ยินคำพูดของเธอด้วยเอางี้นี่คือข้อความเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับนะเขาบอกว่าทุกคนของเนยเนี่ยจะเป็นกำลังใจดีๆเป็นสถานที่ที่อบอุ่นคอยเติมพลังใจให้เนยขอให้เส้นทางที่เนยกำลังจะก้าวเดินต่อไปนี้เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความสุขสนุกและสบายใจไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเดินไปเพียงลำพังนะคะเพราะทุกๆเส้นทางที่เนยเลือกเดินไปข้างหน้าเนี่ยจะมีทุกคนของเนยคอยอยู่ข้างๆคอยสนับสนุนและก็คอยเดินไปกับเนยด้วย สู้ๆไปด้วยกันนะคะคนเก่งที่แสนจะน่ารักของพวกเรา มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับของเราที่เขายังเดินต่อมากับเราในเส้นทางใหม่ของชีวิตเรา
ถ้าเขาแบบอยู่กับหนูมานานๆเลยใช่ไหมคะมันจะมีคำหนึ่งที่หนูพูดตั้งแต่เด็กๆเลยว่าหนูอะหวงแฟนคลับตัวเอง
เห็นไหม
มากๆแต่ว่าที่หนูพูดอย่างนั้นอะ บอกเลยว่ามันคือความจริงนะตอนนี้ที่หนูอยู่กับเขามา 5-6 ปี หนูก็ยังหวงเขามากๆอยู่ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์อะเนาะเพราะแบบเขาก็ต้องมีสิทธิ์ไปชอบคนอื่นแต่พอเราหวงเรารู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันที่เราอยู่กับเขามานานมากหนูก็อยากให้เขาอยู่กับหนูตลอดไปอาจจะเห็นแก่ตัวนิดนึงแต่รู้สึกแบบถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาอยู่ข้างๆหนูตลอดไปอาจจะไม่ได้ต้องแบบมาเจอกันบ่อยหรือการสนับสนุนอะไรหลายๆอย่างหนูไม่ได้โฟกัสตรงนั้นหนูรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
ขอแค่ หนูยังรู้ว่าเขายังอยู่ให้กำลังใจหนู ในหลายๆเรื่องที่หนูได้เจอมาหลายๆอย่างค่ะอย่างที่บอกหนูเป็นคนแบบดูข่าวอะไรเงี้ยดูเสพพวกแบบโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาเป็นคนที่ คอยอยู่ข้างๆคอยเข้าใจหนูมาตลอดเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่หนูไม่อยากจะเสียไป เลยใช่
เธอเป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่งนะครับที่ถูกเจียระไนมาอย่างดีนะและผมมั่นใจนะครับว่ารู้สึกเหมือนกันเลยว่าควรจะถูกโอบล้อมไปด้วยความรักจริงๆอ่ะก่อนจากกันในค่ำคืนนี้นี่ พวกเราสามารถติดตามเนยที่ไหนได้บ้างครับ
ตอนนี้นะคะก็ติดตามได้ทางโซเชียลแหละทั้งแบบว่า IG Facebook จะบอก Twitter แต่ไม่ได้เล่น <laughs> มีสมัครไว้เฉยๆอะไรอย่างงี้ค่ะก็แล้วก็ติดตามได้ทาง Unique Entertainment ที่เป็นอยู่กับเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากติดตามทั้งเนยแล้วก็เพื่อนด้วยออนตาหวานก่อนค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับก้าวใหม่เป็นก้าวเล็กๆละกันของพวกเราด้วยค่ะ
ขอบคุณเนยมากๆเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะที่เกียรติกับรายการเราในค่ำคืนนี้เอาละครับเรื่องราวสุด Exclusive คืนนี้น้องบอมจะอยู่กับโก๊ะตี๋นะและน้องบอมเนี่ยจะพาไปซอกแซกตัวตนและเรื่องความรักที่เขาไม่ค่อยได้พูดที่ไหนมาก่อนไปดูกันครับ
เรื่องจริงในร้านของเรานะครับมาที่สวนสนุกแคคตัสกับพี่โกติอารามบอย
สวัสดีครับผม
ผมอยากรู้มากต่อต้นเนี่ยราคาเป็นไงพี่
ที่นี่มีตั้งแต่3ล้อ BMX ยัน Lamborghini
ยัน Lamborghini
ตัวนี้พี่ขายไปแล้ว 35,000
อันนี้ 35,000
อันนี้พี่ขอตั้งไว้ที่ 80,000 ครับตัวนี้พี่สตาร์ทที่
ต้นนี้ 80,000
150,000นี่อยากดู
ต่างกัน
Lamborghini ไหมตัวนี้
ไหนลัมโบกินี่
นี่มันมีน้อยเห็นไหมเริ่มต้นที่ 250,000
คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับเรื่องจริง Night Life นะครับเรายังอยู่กันที่สวนสนุกแคคตัสนะครับเราจะมาคุยกับพี่โกติตั้งแต่วงการบันเทิงวงการแคคตัสรวมไปถึงเรื่องของความรักเหมือนกันว่าเขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจอะไรบ้างไปรอชมกันได้เลยครับ คุยกับพี่โก้เรื่องแคคตัสไปเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่โก้นะครับเรื่องของชีวิตหน่อยดีกว่า
ได้หมด
อย่างวงการแคคตัสเนี่ยเป็นครูโกติไปแล้วอย่างตอนนี้วงการบันเทิงเรียกว่าเราประสบความสำเร็จหรือยังครับพี่
มันสำเร็จไม่รู้จะสำเร็จยังไงนะเสร็จมาหลายรอบแล้วครับ
มันอะไรขึ้นต้นไม้ได้
มันอัศจรรย์
มันคือลิง ลิงตัดหางออกจะเป็นอะไร
ถ้าตกเป็นลิง
เป็นแผล
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอยู่วงการบันเทิงเริ่มต้นเล่นเป็นลิเกเล่นตลกมาเรื่อยๆถ้าสมมติเปรียบเทียบวงการบันเทิงกับวงการแคคตัสเนี่ยมันมีสายพันธุ์ใช่ไหมพี่เราเป็นสายพันธุ์ไหน
เป็นชื่อแล้วกันนะเป็นชื่อโคลน
เป็นชื่อแล้วกัน
เป็นชื่อโคลนพี่รู้สึกว่าถ้าตัวเองพี่เป็นแบบเดย์ดรีม
เรื่องจริง Night Life